DRAMA for All รูปแบบละครมิติใหม่ ความบันเทิงที่เข้าถึงผู้ชมทุกกลุ่ม ผู้ชมทั่วไป รวมถึงคนพิการทางการมองเห็นและการได้ยิน สามารถรับชมพร้อมกันได้อย่างเท่าเทียม วิธีการผลิตและการเขียนบทละคร ปรับใหม่ให้เหมาะสมต่อผู้ชมที่พิการทางการมองเห็น เติมเต็มทุกอรรถรส เติมเต็มทุกความบันเทิง ด้วยระบบ closed caption บริการคำบรรยายแทนเสียง และ Big Sign ภาษามือใหญ่เต็มจอสำหรับผู้พิการทางการได้ยิน ไม่พลาดการเข้าถึงและความสนุก เตรียมพบกับละคร สี่ เรื่อง ความทรงจำใหม่ หัวใจเดิม สิบสี่ และ สิบห้า สิงหาคมนี้ Superman ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ลิเกร้อยล้านวิว ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ อาชญากลคน ห้าจี สี่ และ ห้า กันยายนนี้ ครบเครื่องความสนุกอย่างเท่าเทียมพร้อมกัน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีทางไทยพีบีเอส ช่องหมายเลข สาม และทาง ดับเบิลยู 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 ดอท วิภา ดอท มี รับชมอีกครั้งทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiPbs ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ดราม่าฟอร์ออล